ดีไม่ดียากที่จะบอก นานมาแล้วมีพระราชาองค์หนึ่ง พระราชาองค์นี้มีคนสนิทคนหนึ่งที่พระองค์สนิทมาก และก็มักจะพาไปไหนมาไหนด้วยเสมอในทุกๆที่ แล้ววันหนึ่งพระราชาก็ถูกหมาตัวหนึ่งกัดนิ้วแผลฉกรรจ์มาก พระราชาจึงถามคนสนิทว่านี่เป็นลางไม่ดีของพระองค์หรือเปล่า คนสนิทกลับตอบว่าดีหรือไม่ดียากที่จะบอก และในที่สุดพระราชาก็ถูกตัดนิ้วและพระราชาก็ถามคนสนิทอีกว่า นี่เป็นลางไม่ดีของพระองค์หรือเปล่า คนสนิทกลับตอบว่าดีหรือไม่ดียากที่จะบอก พระราชาโกรธมากเลยจับคนสนิทขังไว้ในคุก วันหนึ่งพระราชาก็ได้เสด็จออกป่าล่าสัตว์ พระองค์ทรงตื่นเต้นมาก แล้วก็มุ่งเข้าไปในป่าลึกเข้าไปเรื่อยๆเมื่อมารู้ตัวอีกทีก็พบว่าพระองค์ได้หลงทางเสียแล้ว แต่ก่อนที่อะไรจะเลวร้ายไปกว่านั้นพระองค์ก็ได้พบกับชนเผ่าพื้นเมืองในป่าแห่งนั้น คนป่าพวกนั้นต้องการจับพระราชาไปบูชายัญ แต่พวกเขาก็พบว่าพระราชานิ้วขาด จึงรีบปลดปล่อยพระราชา เพราะเชื่อว่าพระราชาไม่ใช่มนุษย์ที่สมบูรณ์เลย และไม่เหมาะที่จะนำไปบูชายัญ พระราชาจึงตัดสินใจกลับพระราชวังในที่สุด และสุดท้าย พระองค์ก็เข้าใจคำพูดของคนสนิทที่บอกว่าดีหรือไม่ดี ยากที่จะบอก เพราะถ้าพระองค์มีนิ้วครบสมบูรณ์พระองค์ต้องถูกฆ่าโดยคนป่าพวกนั้นอย่างแน่นอน พระราชาจึงสั่งปล่อยตัวคนสนิทและขอโทษเขา แต่พระราชากลับประหลาดใจเมื่อคนสนิทกลับไม่โกรธพระองค์เลย ในทางตรงกันข้ามเขากลับบอกว่า มันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรเลยที่ท่านขังข้าไว้ ทำไมเป็นอย่างนั้นหรือ เพราะว่าถ้า พระองค์ไม่ขังข้าไว้ ข้าก็ต้องตามท่านไปในป่าและในเมื่อท่านไม่เหมาะจะถูกบูชายัญ ข้าคงจะถูกนำไปบูชายัญแทนเป็นแน่ อีกครั้งกับคำที่ว่าดีหรือไม่ดียากที่จะบอก เรื่องนี้อาจกล่าวได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกนี้ ไม่มีการสรุปได้อย่างแน่นอนว่าดีหรือไม่ดี บางครั้งสิ่งที่ดีอาจจะกลายเป็นสิ่งที่เลวร้าย ในขณะที่สิ่งเลวร้ายอาจกลายเป็นดีได้ สิ่งดีๆอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับเราจงสนุกสนานกับมัน แต่อย่าไปยึดติดกับมัน จงคิดเสียว่ามันเป็นสิ่งที่มาสร้างความประหลาดใจให้กับชีวิตของคุณ อะไรต่างๆที่มันเลวร้ายซึ่งเกิดขึ้นกับคุณ ไม่จำเป็นต้องไปเศร้าเสียใจ ในตอนท้ายมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เลวร้าย ถ้าพวกเราเข้าใจได้อย่างนี้ พวกเราจะพบว่าการใช้ชีวิตนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลย ความดีมีไว้ไม่ตาย แต่ถ้าตาย ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป เจริญธรรม